สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากะมาฮอดห้องแล้วเนาะ เลิกงานเนาะ บรรยากาศมื้อนี้เย็นคักเนาะ พอดีว่าอันมืดฝนพ่อแม่พี่น้อง ฝนกำลังสิตกเนาะ บรรยากาศก็เย็นๆ นี่ ข้างห้องก็ตอนนี้เนาะ พี่ๆ เพิ่นมาปรับพื้นที่ใหม่แล้วเนาะ โล่งแฮงเลย สบายหูสบายตาไปหลายเติบเลยเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาอยู่ในความมืดมานั้น 3-4 เดือนเนาะ ที่พี่ๆ เขาอันปรับไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ต้นไม้มันขึ้นมานะ ตอนนี้พี่เขาก็เลยมาปรับใหม่ ตอนนี้เฮาก็โล่งคักเลย แต่ละคืนเนาะ หลังจากพี่เขาอันนี้ปรับพื้นที่มา อ๋อ นี่เห็นไหมทุกคน สบายเลยบัดนี้ เย็นเลย อ๋อ อันนี้พี่เขาสูบน้ำออกด้วย มาลุ้น มาลุ้นกันว่ามันสิมีปลาบ่เนาะ พี่เขาสูบน้ำออก อันนี้พี่เขาตัดเอา เพราะว่าแมคโครอาจจะเข้าบ่ได้มั้ง อาจจะล่มเนาะ เพราะเป็นแมคโครน้อย แต่จุดนี้นี่พี่เขาเอาแมคโครมาเคลียร์เอา นี่ บรรยากาศวันนี้นะ เย็น บรรยากาศค่อนข้างเย็นเลย มืดครึ้มท้องฟ้า หลังจากเลิกงานมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากถ้าว่าน้ำหมดมื้อใดเนาะ ถ้าพี่เขาสูบ น่าจะสูบให้หมดนั่นแหละ แต่ตอนนี้สูบไปได้บกหลายเติบอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ถ้ามีปลาลงจับเลยนะ นี่พี่เขาไม่หวง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ข้างห้องเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ ข้างห้อง อันนี้ก็รอบห้อง สบายเลยบัดนี้ ตากเสื้อผ้า ลูกชายก็สิได้มองไปเห็นรถได้นะ มันมักมานั่งเล่นเนาะ ข้างประตูเนาะ ลูกชายเนาะ ยามแลงๆ ก็สิได้พาลูกชายนั่งเบิ่งรถวิ่งผ่านไปมา โล่งเลย ปกติมื้อใดย่างมาเนาะ แต่กี้นี่ ตอนต้นไม้บ่ทันขึ้น เฮาก็สิย่างมาทางนั้น ลัดมาเลยเนาะ ย่างเข้าประตูเข้ามา แล้วก็ย่างมา ย่างมาทางนี้ แล้วก็ย่างเข้ามานี่ ง่ายดี ไกลดี อันนี้พอมีต้นไม้ขึ้นหลายแล้วก็เลยว่าบ่ค่อยได้ย่างมาทางนี้ ต้นไม้ก็แป๊บเดียวเอง 3-4 เดือนเนาะ ขึ้นไวแท้ไวว่า อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงที่พี่ๆ คนอันเก่าเนาะ ที่พี่ๆ แต่ว่าตอนนี้เขาเสียไปแล้ว เขาปลูกไว้ ได้กินพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้เนาะ ได้กินลูกดกแฮงเลย ลูกดกแฮง หาก็ได้กินตั้งแต่พี่เขาปลูกมาได้อยู่ประมาณ 3-4 ปีเนาะ มาปีนี้ได้กิน แต่เจ้าของบ่อยู่แล้ว เหลือแต่ต้นมะม่วงที่พี่ๆ ลาวปลูก แต่กี้นี่พี่เขาก็จะปลูกผักปลูกหญ้านะตรงนี้นะ พี่เขาก็ถึงเวลาพี่เขาก็จะตัดหญ้าเอาเอง เฉพาะนี่แหละบริเวณนี้เนาะ แต่ตอนนี้พี่เขาบ่อยู่แล้วเนาะ เสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคปอด พี่เขาเป็นปอด ลมยามแลงๆ ม่วนบาดนี้ โล่งดี เลี้ยงปลานะพ่อแม่พี่น้อง คิดไว้ในใจเนาะ อยากมีที่แบบนี้แล้วก็เลี้ยงปลาเนาะ พอดีเลย เหมาะเลยนี่ ລ້ຽງປາ ແລ້ວກໍມີເຮືອສັກລຳໜຶ່ງເນາະ ເຮືອນ້ອຍໆໄວ້ພາຍເນາະ. ເຄິ່ງກາງກໍປູກເປັນແບບຕົ້ນໝາກມ່ວງ ປ້າ ຄັກເລີຍແຫຼະ ຊີວິດຖ້າມີແບບນີ້. ເອົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ດຽວເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ດຽວມາລຸ້ນກັນວ່ານ້ຳມັນຊິ ພີ່ເຂົາຊິສູບໃຫ້ໝົດບໍ່ ຫຼືບໍ່ໝົດ. ຖ້າບໍ່ໝົດກໍລໍດູ ຖ້າໝົດກໍດຽວເຮົາກໍຊິໄດ້ຈັບປາໃຫ້ເບິ່ງ. ປານີ້ຫຼາຍຄັກ ປານີ້ມີແຕ່ປາຊ່ອນທັງນັ້ນເລີຍເດີ. เขาน่าจะปรับพื้นที่ใหม่อีกนะ ดูแล้วดูแบบฝั่งนั้นพี่เขาก็จะกั้นขึ้นนี่เนาะ กั้นให้ถึงแบบขอบถนนเลยเนาะ. ໂອ້ ຄັກໆໆ ນີ້ລົດກໍຊິໄດ້ວິ່ງຜ່ານໄປມານີ້ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເຫັນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຢູ່ຕິດກັບຫ້ອງເລີຍເນາະ. ນີ້ຫ້ອງກໍຢູ່ນີ້ເນາະ. ດີເລີຍ ດີເລີຍ ແບບນີ້ໂລ່ງດີ. ແຕ່ຢ້ານຢ່າງດຽວ ໂຈນ ໂຈນ ຢ້ານໂຈນເດີ ມັນໂລ່ງ ມັນໂລ່ງນີ້ຢ້ານແຕ່ໂຈນເນາະ ເພາະວ່າຫ້ອງນີ້ກ້ອງວົງຈອນກໍບໍ່ມີ ຢ້ານໂຈນມັນຍ່າງຂ້າມມາທາງນີ້ນະ. ຍັງເຫຼືອໜ່ວຍດຽວເນາະ ພີ່ເຂົາຕັດ ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່. ຈຸດນີ້ມານີ້ ຕົ້ນນີ້ຕັດຍາກ ຖ້າເຮົາໃຊ້ເຄື່ອງຕັດນະ ນອກຈາກໃຊ້ມີດເນາະ ໃຊ້ມີດຕັດງ່າຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ພີ່ເຂົາແບບໃຊ້ເຄື່ອງຕັດເລີຍ ປ້າ ຄັກຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ຂະໜາດເຮົາເປັນຄົນສວນຍັງບໍ່ກ້າຕັດແບບພີ່ລາວເລີຍເນາະ. ປ້າ ຕົ້ນໄມ້ບັກໃຫຍ່ລາວໃຊ້ເຄື່ອງຕັດເລີຍ. ໂອ້ ຄັກໆໆໆ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ນີ້ เยี่ยม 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 แป๊บเดียวนะ พี่เขาตัดนี่ จะเสร็จแล้ว ມື້ອື່ນນີ້ແລ້ວເລີຍນີ້. ວ້າ ใบมีดอย่างเข้าเลย แบบนี้ไม่อันตรายด้วยนะ เราตัดอยู่ในพื้นที่แบบนี้
แป๊บเดียวพี่เขาตัดเสร็จ
ວ້າ ເຫັນບໍ່ ຢ່າງເທ່ເລີຍ. ໂອ້ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດເລີຍ. ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍວ່ະ. ໂອ້ ຄັກເລີຍ จะเสร็จแล้วแป๊บเดียว โอ้ แน่นอน แน่นอนเลย เก่งมาก โอ้ พี่เขาตัดเก่งมากเลยนะทุกคน อ๋อ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ດຽວເຮົາກໍຈະໄດ້ມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກຕອນພີ່ເຂົາຕັດເສັດ.